ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเบาบางเหลือเกิน โอ้ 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 หนทาง ยังดูเหมือนเดิม แสงไฟ มีผู้คนรอบกาย จากคนร้อยพันที่อยู่ไกลกัน กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มี น้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้โอ้ ลองรอยจากคำไม่มีคำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ วิงวอนให้มันสิ้นสุดลงทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะมาพบร่องรอยจากคำไม่มีคำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแวว ที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมงั้นฉันเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเกิดได้
อิ่มใจ อิ่มเลย เพราะว่าตอนซ้อมอ่ะ ไม่สามารถเปิดอันนี้ได้นะ เปิดครั้งละสี่หมื่นบาท ตอนซ้อมเลยได้เห็นแค่เส้นเดียว โหไม่เห็นสวยจังเลยอ่ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
กลิ่นแรงมากตอนนี้ นะ
เป็นเพลงที่
เอาจริงอิ่มมากเลยนะ ทุกทุกคนอิ่มไหมอิ่มไหมรู้สึกว่ามันอิ่มไหม ถ้างั้นปิดคอนเสิร์ตเลยนะ พอละ
ไม่ใช่ครับ
ยอกยอกอ่ะไปต่อพี่สิงห์ยังไงครับ
มาถึงเพลงที่เรา ตัดสินใจว่าจะใช้ร้องด้วยกันมานานแล้ว แต่ว่า
คือ ตกลงเลือกหลายครั้งมาก ใช่ ก็ยังไม่ได้ใช้สักที
ใช่ไม่มีโอกาสได้ใช้จริงๆสักที
อืมเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับผมที่มีโอกาสได้หยิบเพลงนี้
จ้ะ
มาใช้บนคอนเสิร์ตใหญ่ นะครับ คงเป็น
เป็นเพลงที่พี่สิงห์ชอบมาก
ใช่แล้วก็คงเป็น ไม่รู้ว่า